ของทีมงานเจริญรุ่งเรืองทุกคนเทวยังจะกาตุมหังโหตุโคนามะนมัสการพระจันทร์ยังอุปัตตวานมัสการพระอังคารโสหังพันเตนามะนมัสการพระพุธยังอุปัตตวายังโตนังนมัสการเทวยังอุปัตตวามหาราชาพระศุกร์อุปัตตวาเทวยังจะกานมัสการพระรหัสบดีเทวยังจะกานมัสการพระศุกร์อุปัตตวานมัสการพระเสาร์เทวยังโหตุโคนามะ
เดี๋ยวถอยหลังนะพี่ ไปได้ต่อไปได้ต่อ
นมัสการพระเสือเมืองพระหลักเมืองพระสยามเทวาธิราช
อ๋อนู่นเลยศรีนครินทร์เหรอ
เทวยังยะคะมหาบวงสรวงบูชาองค์พระพิฆเนศเทพยดาฟ้าดินอยู่ในอากาศธาตุลุกเทวาเทวยังยะคะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าประมังโหตุพยาคุตพยนคราชท้าวสกะเทวราชเทวยังโหตุโคนายัง
ผมไปเหมือนกัน เนี่ย ที่จ่อย
พระราหูเทวยังโหตุโคนามะพระเกเทวนังอุปัตตวาโตนังพันเตนามะโอมเทวรามจกาอุรุมหาเทวะยังพันเตนามะตังเตโสบุเพโหตุภุมมานังยังจกาโหตุโคนายังบวงสรวงบูชาเปิดกล้องละครแม่ปูเปรี้ยวเทวยังจกะตุมหังโหตุโคนามะพุทธได้ตั้งเครื่องเป็นที่สักการะบูชาเทพเจ้าทั้งสี่ทิศจงอวยชัยให้ประสบความสำเร็จเทวยังโหตุมีคนเดียวรับชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจักรวาลจงรับรู้เทวยังโหตุโคนามะ
อะไรอย่าง ไม่ทราบเหมือนกัน
ว่าประมังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกขเววหังสัพพพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังนุภาเวนะสุราสีนุภาเวนะสัพเพเตโรคา
แต่ว่ายังไม่ได้รู้ PR ใช่ไหมที่ว่าจะให้
สัพเพเตพยา สัพเพ
ไม่รู้ชื่อ
ปัตตวาสัพเพภูมิตา
PR ใช่ไหมที่จะให้น้อง ไปงาน
โอมเทวยังยะคะมหา
ก่อนไปกัน
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
อำเภอมหาพระเวทามหาภมาพุทธวะอุปัตตวาเดชบารมี
แกแนะมาว่าเขียนว่าจอยจอยจอยเพื่อ จอยหรือจอย
ว่ามังโหตุมหาโพเทพเจ้าขันกุมารเทว
เขาว่ามันมีจ่อยอะไร
ชื่อมันคล้ายๆกันนะผม
ยังยะคะ โตวนังโหตุองค์พระพิฆเนศเทวายังอุปัตตวาภุมมานังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกขเววหังจะมหาปุถุ
เจียก็ชื่อคล้ายๆกัน
เทพเจ้าเพื่อประสบความสำเร็จองค์พระพิฆเนศทรงประสิทธิณวันนี้อีกว่าประมังโหตุโคนายังนมัสการดุรังสีมหาพรหมตะวันนมัสการดุรังตามหาพรหมตะวันนมัสการจาตุมมหาจาธิกามหาพรหมตะวันนมัสการดาวดึงมหาพรหม ตะวันนมัสการดุสิตมหาพรหมตะวันนมัสการโลหิตานังมหาพรหมตะวัน80,000โลกธาตุเทวดาทั้งสี่ทิศประจำทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกเทวยังจักราใต้ภูมิและบนภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีท่านจงบันดาลให้ละครประสบความสำเร็จเทวยังจักราโหตุโหนายังอริยสัจจังภิกขเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาเมตัญญสัพพโลยสมิงสัมภเวสีสัมปันโนกาเมเทวยังยะกาโหตุโหนายังอริยสัจจังกุกุสันโธภโคมโนปสียเมตไตมากัสสโปนะมะตุหาตุเมพันเตสมานตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังโอมเทวรามยาคารุมาเทวายังพันเตปปิกเนเทวายังอุปัตตวาจมหาปุชาเทวยังอุปัตตวาเทวโสโหตุภุมมานังมหาราชาภุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังจมหาบวงสวงปากจ้องละครเทวายังอุปัตตวาเดชวาโสโหตุภุมมานังยังจักอาโหตุโทนาคะอันเตเมตัญจะเทวยังทยันโตโพธิยามูเลสกยานังโหหิจยมังคะเลอปราติบัลลังเกสีเสมหาเทวายังมหาเทวามหาพรหมามหารุกเทวาจุติภุมมานังวันทามิพันเตสัพพังอปราพังขมะขเมพันเตมยากตังบุญยังไมหังตาตะปังสาธุอนุโมทามิเชิญเทพยดาฟ้าดินเทวยังจงมารับเครื่องเส้นสังเวยผู้จัดละครตะถวายบูชาสักการะเพื่อส่งเสริมให้ละครประสบความสำเร็จขอทีมงานพร้อมใจกราบไหว้บูชาบวงสรวงเทพเจ้าทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้ยังวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุพันเต อุวะนัง ยังพันเต สิทธิวาหังยังมหาราชาข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมทีมงานนักแสดงพร้อมใจกราบไหว้บูชา ดอกไม้ธูปเทียนบูชาสักการะองค์พระพิฆเนศช่วยส่งเสริมให้ละครประสบความสำเร็จอิวะนังยังพันเตข้าพเจ้านำส่งถวายองค์พระพิฆเนศนำส่งถวายพระแม่ธรณี นำส่งถวายฤาษี108พระองค์ครูบาอาจารย์เทวยังช่วยส่งเสริมให้ละครประสบความสำเร็จตัวข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยขอบารมีท่านจงบันดาลให้ละครปูเปรี้ยวประสบความสำเร็จ ยังวะโตนังพันเตวะโตนังข้าพเจ้าขอปักธูป ด้วยมือข้าพเจ้าเองที่ของสักการะบูชาโอมพระพิฆเนศอุกาสะ สุปะ เยชนะสัมปันนังอาลีนังอุทะกังพุทธัสสะขอถวายสิ่งของบูชาสักการะโอมพระพิฆเนศสาธุพันเต ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาเววาโสกตาอุรานังถวายของไหว้บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวายังเอาเลิกเอาชัยแม่ปูเปรี้ยวเทวายังอุปัตตวาอุวาปมังนักโทษยักษ์ร้ายนายอุราเทวานังประสบความสำเร็จสาธุเจ็ดเทวานังอุปัตตวา โอนายังอริยสัจจังภิกขเววาจะมหาบวงสรวงบูชา อุวาปมังแม่ปูเปรี้ยวขอจะสมหวังสำเร็จเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีโสจักขะอุวาปมังโหตุยักษ์ร้ายนายอุราอุวาปมังโหตุโคนายังโอมเทวราชากกุมาเทวายังพันเตนา
ครับขออนุญาตหน่อยนะครับ นักแสดงเข้าไม่ได้ครับครับขยับให้หน่อยนะครับ
โหตุโคนายังอริยสัจจังภิกขเววนังอุปัตตวาจมหาราชาเววาโสกตาอุรานังอุวาปมังโหตุโคนายังถวายบวงสรวงบูชาแม่ปูเปรี้ยวเทวายัง เตเดชบารมีมหาพรหมานังเทวานังจุติมาจุติเทวยังอุปัตตวาจมหาราชาปุเปวาโสกตาอุรานังตุมเหติโอมพิกเนศจงมารับเครื่องเส้นสังเวยสักการะบูชาทีมงานนักแสดงถวายดอกไม้บูชาสักการะเทวายังอุปัตตวาเดยวาโสโหตุภุมมานังยังยากาโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกขเววนังอุปัตตวาเดชบารมีมหาโสตุเววาโสโหตุภุมมานังยังยากาโหตุโคนายะอันเตเดชบารมีมหาภุมมากมังยังอันเตปาโมกังการณีนังยังอุปัตตวาเดชบารมีโสจักขะภุมมังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกขเววาถวายดอกไม้บูชาองค์พระพิฆเนศเทวายังอุปัตตวาเดชวาโสกตาอุรานังตุมเหติเมตันตตาปโรยสมิงสัมภเวสีสัมปันโนคาเมเทวายังโหตุมหาภุมมากมังยังบูชาสการะโอมพระพิฆเนศเทวานังทั้งหลายจงมารับเทวายังปัตตวาภุมมานังยังอุปัตตวา เทยวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววนังอุปัตตวาภุมมานังโหตุโหนายังอริยสัจจังภิกขเววนังอุปัตตวาจมาสุชานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังอุปัตตวาเทยวาโสโหตุภุมมานังโหตุโหนายังอริยสัจจังภิกขเววนังอุปัตตวาเทยวา